กส่วนบดความเพียรครั้งที่หนึ่งน้อ หนึ่งร้ข้าพาเจ้านาลิขิตผลสองลิขิตขอหวายเสียงสดสดแระผสมภาพประลิษฐและมรรตกตาถวายเป็นผู้ทับูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจจรียบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอชิ้นของข้าพาเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได,ด้มีสมาธิจดจ่อในอัคระยัญชนะเดิมบุตรส่วนอย่างต่อเนื่องด้วยเทินหนึ่งบทการพระต,รตนะตายอาราสมาสัมโธพระคบาลพุทธังพระความต่างไอเพราเทมิสวะฆะตัวภคกดตาธรรมโอธรรมังนามาซามิ สุปฏิปันโนพระครวตโตสาว่ากสังของสังขังนามามิสองบทูชาพระภัยรีพินาตอร่างสมาสัมพุทโธสุจิรากปฏิทิพุพตโตคุณหิธะนัมโนธานิปารามิหิตจะที่สติยะวะชีวางางังอหังพุทธังธรรมังสังขังสารตะนาคโตผูเชมิรัตนาตะรัตนาตะยังธรรมังจารามิโสตินัง สามบุตสวดชวงลมเทวราสมัตตาจักขวาเลสุอัตตะขายสานตุเทวตาสถามังมุนีราชาสุน um. ันตุสักขโมควาทังสักขีกัมมิจรุเบคีรีสิขาตาเลจันตาลิเขวิมานีทิเประเถจักขามิตารุบนาคาหานิเขยันวัตถุมิหิเขตเตภุมาเจยันตุเทวาชาลาทธาลามิสเมย์ยะขาคันทพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนีวราวัจนาสถามวเมสุนันตุธรรมสวรรค์กอิยมารังตาธรรมสวนรค์กัลวอายมารันตาธรรมสวนรค์กัลวอายมารันตา สี่บทสวดปุพหะภะคะนมการนโมตสสะพะคะวตราตุสมาสมุตรสานนโมตสสะพระคะวตราตุสมาสมุรสานนโมตสสะพะคะวตราตสมาสบุตรสาะห้าบทสวดไตสารณคมณะปะทา พุทธังสารนังขจามิธรรมังสารนังขจามิสังฆังสารนังขจามิทุติยัมีพุทธานสารนังขจามิทุติยัมปีธรรมังสารนังขจามิทุติยัมปีสังฆังสารนังขจามิตติยัมีพุทธานสารนังขจามิตติยัมปีธรรมังสารนังขจามิตติยัมปีสังฆังสารนังขจามิหกหมวดสวดสัจจกิริยาราณที่มีสารังอัญญพุทโธเมษสารังบารังอิตเทนะสัจวาเชนะสุติเมหุตุจปทา นันที่เมสันา,าอันยัทงทมโมเมสาาันังวรังอิตเตนะสนัจชาชวาชนะสตรีเมหตุสปาทานันที่เมสันาอันยังสักโฮเมสันังวรังอินเตนะสนัจชวาชนะสตริเมหตุสปารา เจ็ดบวสวติรัตนพนามคาถาพุทธังนัมเมรัตนพุตสริราชิตังธรรมังนเมรัตนพุตาวิุทธิสาราสักขังนัมรัตนะผุตสุสีลัติฐิเอตังนเมติรัตนรัตนะยวหังสมาสมุสริตวัตุวิเศษะุตังอโยยยะยุตตคุโยควะสัพพวัตตังอสุมิตยามีปีติวยาติทันเทเอกัวินาติติตเลสมะสัพเวนะโลกิกาลาจิจเจเดนจะปัตตุภูตังขิรายนวิสยาอธิทุรัสถานวิญญูหุ บินโยหิปันทิตาชลิหิวิจญญาูกังโลกัมิเกหิตจิขราจุปารภนิยมเกสังจีสุทุวิหิตังคนกายตาในมีหิยะนชนะตายเยวะชนาตาย์ุวิสุตตมปิสมุปัสสะตามมณะสีสุปัสสารทานาปุญญะธกานามะสมุตตมะปุญญปภูมังทุกขาปมุชนะมุขาสารังคตานามปูชาระเหตุสุปรมายปุชเนยังนิพพานะสิกิริยยุปัสสานิจจ สายยัตงสามากิเลสสลมัมสามัญละสุธานัสิทธิยาจา,ารัสทุกิจถากุสเลหุบบเสวนาียังปปนิหิจาปิสารนังคะมนียะเมวะตัสมัาตังติรัตนะสารนังคะตมะรัตตินะทิวังคณะเน,นสูตร,ร,รมสมณนะมานะมุเชมะจาปิสัสสัสตังสุปัสสนะจิตาตาตถานุป,ปริจริยาสาัทาตะจารุล เยนนาตตถาสุกาเต네นะสุขีภะเวมุต่เชนะตัสสะจัสธาปิสุวะติโหตุโยเจทะธรรมะพิทายมพิประมาณะภูโตโลกุตราภิสมยโยนิยตโตสุปเชฌันตโสปนิสยะใายะยะย,ยามพิหตุปันถุลายเยปริจิตโตสุปัสสาทการบบาุงแปดนะมกะลาสิทิคาชาโยจขุมามโมขะโมหะปะลาปะกับท สามารวัพุโทสุขโตวิมุตโตมาราสสะปัสสาวะวินิโมจยันโตปปะเปติเขมังเชนตังวินัยยะบนทางวรรตตังสดรสารานามิโลกาสานัทัจาวินัยยะกังจัตันติสสาเตชิยะสิริของตูสะพันตรายาจาวินายสัมเณตุธามโหทัชโยโยวิยะตัสสะสะรุทัสเศสิโลกาสาวิสุลิมะคังนิยานิโกธรรมัาถะสัทธาลิสตาบวะหุสันติกาโรสุจิโนธามังวรรตตังสดรสารานามิโมหะปาราอุปัสันตธาหัง ตันติสสาสติชยสิทธิหงุสพันตรายาจัวินาสเนตุสัทามาเสนาสุขตานุโคโยโลกาสะปะปุปากิเลสัสเสตตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจักสวขาตธรรมังวิธังกาโรติสังฆาวรันตังเสนาสารามมิพุทธานุทังสมาสิละทิฏฐิตันติสสาสติชยสิทธิหงุสพันตรายาจัวินาสเนตุ ข้าบทสดนโมกาลอัฏฐกะคาถานโมอาระหันตัล in สมาสุพุทธาสามะหิสุนมุนโมอุตมะธรรมะสาสวาคา Carbon. ตาเสวะเตนิธานนโมมหาสังฆัสสปิสุภิสุทธาสิระทิฏิโนนโมมานตายารัตถสารัตนตายาสาสุกังนโมอุบมักกติตาสาตัสสาวะตุตยาสปินโมกราปาภาเวนะวิคายตุอุปธวานโมกรานุภาเวนะสุวัตีิหงตุสุขระนโมกราสสาเตเชนะวัธีมหิหมิเตชวา ิบสุทมหาสมัยสูตรเอปเมสุตเอกสมยพรควาสเกสุเวหาลติกปีลตุสมิงมหาวเนมหัตาพิคุสเะสิงปัจจันติเฮพิคุสเลหิสเพเหวะรานเกเฮธาสังเฮจารุกาธาตุหิเทวตายปุญเยนนสนิปติตาหงติภควัตัทันายพิคุสันจอราคตนางสุจาวสกายกานังเทวานเอตานหงยังควา สัเกสุวิหาราติกับปีระวัตถุสมิงมหาวันีมหาตาพิขุสเกณะสถิงปัจมันตีพิขุสเตหิสเปหวะอารันเตหิทสาหิจารลการันตุเหติเทวตายุปนีนั้นสันนิปปติตาของติภควันตังทสนายะพิขุสังคันจายนุนนัมิยั่งีเยนนะภรควาแต่นุบสังค์กมยามะอุปัสสักมิตรบาภระครโตสันติเกปาจิกาคาถาภามาติอาราโุตตาเทวตาสยาลาปินามะพราหม บริโสสัมมิชิตังวาภาังภสษาระยะภาษิตังวาภาังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทวาเซสุเเวะสูอัตตราแห่งตังพัคปโตปุระโตปัตตุราแห่สุวาระโคตาเทวตาภะควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังทางสูเอกมันตังทิตาโคเอการเทวตาพระเข้าโตสันติเกมังฆราห์อัปัสสิมหาสมโยปวานนสังิงเทวกายาสมาคาตาอาคาตมหอิมังธรรมสมยังทักกิตายะวะอปิริชปราชิตาสังคติ อาราโคปราเทวตาเข้าโตสันติเกมังคตาอลาปสีตัตตะลับพิฆาวสมา่างสุจิตตังอัตโนอุชุกมะสังคังสุสาราเทวานิทานิคขเหตาวาอินุทาริยานิรขันติปนิตาติอาราโคปราเทวตาพระเข้าโตสันติเกมังคตาอลาปสีเชตตาบากีรังอิเชตวาปาริคังอินทาคีรังโอหะจามาเมชาติจารันติสุตานิวมาลาจักภูมิตาสุธานตาสุสุนาคติอาราโคปราเทวตาพระเข้าโตสันติเกมังคตาอลาปสียะกิจิพุทังสารนังคตาเสนาเตคมิสสันเจปปายะภูมิ พหายะมนุสังเทหังเทวะกายปริปุริเสเรสันติตรารโภพะควาพิ่คุมัตเตศีเยปุญญะน้าพี่เวาราสชสุโลกาลตุสุเทวาตาสานิปติตาโนติตถาคตังทัสสัญญา,า,า,าพิพุสังกัญจะยะปิเตพิเขวาอาเีอเหิสวงอติตธรมทานางอารัางตโตสมาสมุทาเตสัมปีพระควรตานาเอตตปะระมาเยวะเทวาตาสานิปติตา,าอาเหสิสวง สยยาทับปีไมหังเอตารหิเยปิเตพิขเวพระวิสสติอนาคาตมัททนังอรัตตสัมมาสุทาเตสัมปีภควันตานังเอตตปัตมะยะวะเทวตาสานิวปปติตาพระวิสสติสยยาทับปีไมหังเอตารหิอาจิขิสัมมิพิขเวเทวากายานังนัมมานิกิตายุสัมมิพิขเวเทวากายานังนัมมานิเทติสัมมิพิขเวเทวากายานังนัมมานิตังสุนาทานสาธุการวนทสี่กรกฎาห้าสีสามิติเอวามันติติโคเตปิโคภควาโตปจาสุสุงพะคำว่าเอตตาโธจัก สีโลกะมนุษย์กษสามิยะถาบุมาตระสิตาเย,ยสิตาคิริกขัพพรงังไปหิตตาสมาหินตาบรุรรสุหาวาสารีนาลมหักสาพิสาพโพนโอัตมะนักษา,าสุทธาวิปัาสานะมานาวิลาปจิญโยปจาสสติยะตาวาวันกิกะปิละวัฒเวตตโตมันตยสาาสากกิสาทาสังเกตสัจเนรเตมเทวา เทวกายาภิกันตาเทวิชานดาภิโกเตจัตตปามะกรุงสุตวะพุทธศาสนาเตสัมปตุระโหยานังอมานุสานะทัสนาอภิเกตัตมัทธคุงสหัสสามอัสฐาศตตลิงสตังเอกสหัสนางอมานุสานะมัทธสุงอภิเกตัตมัทธคุงที่สาสถาภูราหุงตจจาพังอภิญญายาบวะกิคตามานะจักรุมาตโตมันตาญิสธาสัมเกศาเลรติเทวกายาภิกันตาเทวิชาลดาภิโกเยโบหังจิตติยิสามิคิราหิอนุปวโสม สัตตาสหัสสาวยะขาปุมากับิละวัฏฏายที่มันโตชิติมันโตวันัมโตยัสสิโนมุธัมนาภิกขมุขโยนาสัมติงวันังสัตตสหัสสาเห็นวัฏตายขาณัตตะวนิโนที่มันโตชิติมันโตวันัมโตยัสสิโนมุธัมนาภิกขมุขโยนาสัมติงวันังสาตาคิราติสหัสสายะขาณัตตะวนิโนที่มันโตชิติมันโตวันัมโตยัสสิโนมุธัมนาภิกขมุขโยนาสัมติงวันังอิเจเตโสฬสัสหัสสายะขาณัตตะวนิโนที่มันโตชิติมันโตวันัมโตยัสสิโนมุธัมนาภิกขมุขโยนาส เมสามิตาปัจสตายะขานตวันิโนทิมันโตชิมันตวนตสสสินนมรมนาภิกมุโิคุนาสมติงวานังกุมพิโรราชังอิโกวปุราสานิเวสนังเปญโยนางสตัสาสังยะขานังปยุปัสสติกุมพิโรราชังหิโกสปะคัสสติงวานังบุริมจาริสังราชาทัตารัตโตภาษสติคณะปนาทิปฏิมหาราชายสสโอุปตปิตัสสะพรอิทานามาหพายทิมนโตชิมนตวนโตยสสสินโนมรมนาภิกมุมคุนาสมติงวานัง พระคิน <an> ันจาที่สังราชวิรุฬหโภตปัสสาสติภุมิพลังนางอธิปติมหาราชายาสสสุโภคตปิตสาพระโอรสท่านนำมามหาพราติมาโตจิติมโตนังโตยัสสินุโมทัมนาภิกขมูพิคณาสัมาติมวานกุชมันจาที่สังราชวิรูปหโภปัสสาสตินาคานางอธิปติมหาราชายาสสสุโภคตปีตสาพระโอรสท่านนำมามหาพราติมาโตจิติมโตนังโตยัสสิน วุฒามนาพิกกมุเพิคขนาสังติวนังอุตรันจาริษสราชากุเวโรตัภาษาสติยคานาธิปฏิมหาราชายาสัยโสบุพตับิตรสาพโมอินทานนามาหาพรายเทียมโติุติมโตวันามตยัสสจินโวุฒานาพิกมุลพิคขนาสังติวนังปุริมาีิสังทัตตาโตทักขเนนะวิรูหะโกปปชิเวนะวิรูโภปะโขกุเบโรตราังธิสังจัตตโรเตมหาราชาสมัตาจัตตโรทีสังทัตนังละมานาทสุวะเนกปิรวัตเว เศรษฐมายาวปนโนทัสสาอาคูอาคูวะจานิกาสถานมายากุเรนทุเวเรนทุวิภูจาวิภูโตสาจันทะนกรมเสโทจากินุวันทุนิมันทุจากปานทุโอปันมโยจักเขวัสุโตจามาตาลิจิตาเซโนจาราทัพโหนนโนราชชาชนรสโค อาคูปจักสิโคเจวัติมพารุสุริยวัชสาเอเตจันเยจาราชรณ์คณะภาษาแล้วชุบิมุนธมนาพิกมุลพิปนาสุติงวนังอาทาคูนภาษาราคาเวสราสหัสกากมาราสตนาอาคูปยาคขาสหะยาติพิยามนายทัตตาลธาจะอาคูนาคายาสเซโนเอตัมณนมหาราคูสุภคัสสัมมิติงวนังเยนะคาราเชสหัสสาหารันติภิพาทิชาปะคีวิสุตเจจคุเวหายาสตาเตวานาวชัปตาจิตตลาสุปนาอิติเนนสานามัง อภัยยันตทานาคาราชาบรรดาศิสุปนัตโตเขมามังกาสิพุทโธสันนาหิวัจหิอุปวะหายามตาตลคาสุปนาสารนาเมกลางสุพุทธังสิตตาวชิระหัตเถนะสัมมุทังอสุราสิตาภาตโรวัสวัสเตติมันโตยัสสินุกรัญชามหาพิสมาอสุราธนะ เวคาสาวุปปาติติสุจิติจาราภารตุลนะมจิสาสตัญจาริปุตานาสเพเวโรจนามังกาสันยะหิตตวาภาริไสนาราหุปราหมุปปาคามุงสมโยธานิพนธิปิคนางสติงวันังอโปจาเทวาปฏิวิจารเตโชวายโยตระคมุวารุณาวารุณาเทวาโสโมจายัสสาสะเมตตากรุณากายิกาอัคูเรวะยาสสิโนทัสเตหัสสากายาสเพนันตวานิโนที่มันโตจุติมันโตวันนังโตยาสสิโนวัมนาภิการมุงพิคนาสุปฏิมวันนั้นเป็นหูจะ เทวสาริจาสมาจาพุยยมาจาทสุภิสาเทวจานามาคูุรักิตาสุริยะสุภิสาเทวสุริยมาคูปุรักิตานคะตานิปุรักิตาวาคูมัทวาลาหากาวาสนาวาโซจตุสกุปราปุรีรัตูรัสเตเตสากยจเปนานตวนิโนทิมนตสุติมานตวนาตวยสสโนวธมนานภิกขุพุทานสวิวานังปถาคูสาปเทวบารา ชลามาคาีสิขาได้วะอัญชกกาจารุชาจะอุมาปุพานิพัสสโนวัตุนาสหธรรมะจะอาจูตระจารณิช,าชากาสุเร,รียรุจิราอาคูอาคูวสนนสสาสวาเนงสินทัสสิเดสาหกายาสเพรนตนตตวันิโนที่มาตัชุวยเทมันโตวันนั่งตัวจัต,ต,ตสัตตโนวันธรรมนานิกรรมุกกลางสังติวันังสมานามหาสมานามานุสามนุสุตมาทิฏฐาปิโตศิกาอาคูอาคูนโมปุโุสิการาภูหาโรโยเดวะเย จารโหตตวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาภูเทวายาสสิโนรัตเจสถานกายสเพลานตตะวันนนต์เทมโตชิจึงมันโตวันน้โตัวยาสสิโนวัฒมนาภิกรมูพิวรรังสุตินวรนณังสุกาการุมาอนุนาอาภูเวขานาสะสะโพกธาตะคายาโกงขาอาคูเทวาวิจักขนาตรามัตาหารคกชามิสกายยาสสิโนทายนายังอาคาปัญโนโยทิสาอภิวาสติรัศเจสถานกายสเพลานตตะวันนิมนต์มันโตชิจิงมันโตวันน้โตัวยาสสิโนวัฒมนาภิกรมู เพื่อคนังสัมพติงวมนังเหมิยาติตดสุนตายามาการาการจายัสสเจโนสัมพิจตรการละมัตเศธายชตินามาจารสวะริมานาติรติโนอาคูอาธาคูปะรานิมลิตาทธาเตรษสาสจายาสเพนานตตะวันิโนอิทธิพันโตชิดจันโตน้ำตัยัสสเจโนมัธมนาพิการบงเพื่อคนังสัมพติงวมนังสัพเพตเตเทวนนิกายาสเพนานตตะวันิโนนามันวะเยนะอาคันจูเยจันเยสาธิสาสหปาโมทัยชาปาโมทะ ชาติมักกีรังโอคัตินนัมนาสวังทัเขนโมคัตารังนาคังจารังราอสตาจิตังสุภามาณประมันโตจาปุตตาอิทิมันตัวสานังกุมาโดติเสวจาโสภคคัสสันติงวนาสังสลาภามะลูกนางมหาพรมาพิตริทติอุปปัมโนชุติมันโตปุสมายกโยนัสสิโสใะเสธหาอิสระอาคุปเจกะวะสวัตติโนเตสัญจังนัชโตอาคาหะริโตบริวาริโตเตจารสมเหวีวิญญาณเตเซนเทเทเวสรามนังเกยภรเสนาภิกามิปะสะกานาหกสามัทถิยัง เอธาคณะตถาภณะฐานะระเคนะพันธะมุตุโสมันตาปาริวาเทธาโมมุจิทากุจินังอิติตถาหะเสนนุกันาเสนาเปสยิปปานินาตะลังหาหะจะสรังกัตนาบะเพราวางยะถาปะรุตโกมีโกตทุนายังโตสวิชโกตถาโสปัจจุทาวติสังคุโทอาสศญางวสีปัญจสภาอภินญญะภาวะขิตตวานาจักภูมาตาตอมันตุยิสถานสมาเกศสัตสานิยัตเตมาราสเนาภพิขตตาเตวิชานาทาปิโกเตจะอัตตปัมมัครงสุตตวาพุทธศาสนา วีตราชีหิประกาศมุ่งในสังรมนปิอชยุงเพเพวิชิตาสักมาพยาติตายาสเจโนโมทันติชาพุเตหิสาวกกาเตชะในโสตติสิบเอ็ดประสวนมขลักสุตตังอาศัยว่านาจะพาลังพาลานังปันทิตานันจากเสวนาปูชาจะปูเชนีอนังเอตตมังคารุนตมังปฏิรูปะเทสัมโตโสจับุเพจะอัตตาปุญญจตาสัตตาสัมมาปัญทิจจัยตมงคารุนตมะหะโหจะจันจาสิปัญจาวินโยจาสุสีคิโตสุภาสิตาจายามาจา เอตมังครับเอตมังค์คารมุตเตมังมาตาปิตุปทานังปุตตะทาราสาสังฆะโหอนาคุลาจกรรนตาเอตมังค์คารมุตเตมังธนันจธรรมะจาริยันจายาตากานันจสังฆะโหะอนาวชานิกรรมานิเอตมังค์คารมุตตมังอารติวิรติปะปามชัปนาจสาญยโมอะปาโมโทจธรรมะสุดเอตมังค์คารมุตตมังคาราโวจานิวโตจสันตุทิจจกันตันยุตากันเลยนะธรรมะสวานังเอตมังค์คารมุตตมังอติจัสวาจจสัตตา สมณะนงจาทัศนังกาเลนะธรรมสาะกชัยตมังขลุ่นตมังตโปจัมพระมาจาริยเจ้าอริยสัจจานัทสนงนิพพานนัสสจิกเริยเจ้าตมังขลุ่นตมังปุรัสสากลุกกรรมการทำเมหิจิตตังยสานักรรมติอสุกังวิทัชังเขมตเอตมังขลุ่นตมังเอตมังคลุ่นตมังเอตาทิสานิกตวาังนัสสภัฏานปามะราชิตาสภัทฐาโสติีฆาจามติปันตสังฆาขลุ่มุตตมังติ สิบสองหมสวดรัตนาปริตยังติดจีวิตตังอิทาวาหูรังวาสเกตสุวายังรับรัตนาปริตังนโนสมันอาทิตตะทาคเตนะอิทัมปีพุ้เทรัตนาปริตังอิเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอนามตังปณิตตังยัสทัสชาสกายมุนีสมาหิตโตนัตเตนะธรรมเณนะสมาธิกิิจิอิทัมปีธรรมเณรัตนาปริตังอิเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยามุทัสเศรษปริวานันยีสุจิณสมาธิมานันตัง นี้การจะมาหหสมาธินาเเตนะสโมนะวิชติอธรมปีตธรรมยรัตนานันตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิหัตุเอสุขคาระอระสตังปัสสะถาตัตตาลิเอตานิโยคานิหัติเตทักเขนในยาสุขาตัสสาสวกาเอเตสุทินโนนิมหาพลานิอิธรรมปีสังเครัตนานันตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิหัตุ เยุปายุตตามนัสสาทัธานรเหนะนิกาเมนโนโคตมะสาสนามเหิเตปฏิปัตตาลังตังไว้คหักคำถามุธานิพุติมุชมานาอิทมปีสังเครัตนาบริตังอิเตนะสะเจนะสุวัติของตุวขีนามปุรานังนวังนัตจิสัมภาวังเวรตัดจิตตายะเตเกผภวิสมิงเตขีนะพิชายวิรุณหิชนะนิพันติธิรายะทายังไปทิโปยิทมปีทมสังเครัตนาบริตังอิเตนะสะเจนะสุวัติของตัว สิบสามโสวธรรมบุษาสาวรรค์อัตตาหาเวชิตังสยโยยาจาย,ยังอิตราประชาตาทานตัสสปุตสานิจังสัญญาตาจารดินโนในวัดเทนุโอนะครับท่านโวนัมโรสหพรหมุนาชิตาไปชิตังกยิราตราถาดูปัชชนตุโนสิบสี่บุก สวดเกสัพุตสูตรภาสิตามิทางเตน,นะภาควตาชันตาประสตารัตตาสมาสพุเธนะเอถาตุมเหมาอนุสาวรยนะมาประมะปรายะมาอิติกิรายมาปิตากะสัมปรธานินามาตะกายเหนุมาณยะะเหนะมา อาการับปาริวิตเกนมาทิ่ถิ่นิชานาคติยามาภะพุรุปตายามาสมาโนโนคารุฐยถาตุเมเหตอัตนาวัชนายาถามธรรมากุสลายมธรรมาสวัสดเมธรรมาปิญูคาราหิไตเมธรรมาสมัตดาสมาธินาอหิตายาธุขายาธิสังวัตติอัฏฐตุเมเหตปัชชะเหยียธาอัฏฐตุเมเหตอัตนาวัชนายาอิเมธรรมาอกุล เมธมากุศลัยเมธมานราชัยเมธมาเป็นอยู่ระสาไทยเมธมาสมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสวัตตันติอัฏตุเมเหอุปสัมปชาวิหารญาทานติ สิบห้าบทสวดอุปาเนยสูรอุปาเนยติชีวิตตัมมะปาหมายุชารูปนิตัสานสันติตนาเอตัมพยายามมาไดในเป็นขามโนปุญญานิกายรัตหาสุขาวะหานิอุปาเนยติชีวิตตัมมะปาหมายังชารูปนิตัสานสันติตนาเอตัมพยายามมาไดในเป็นขามโนโลกรมิสัมปัจเหตสันติเปโโยรากายนะสังยมวาจายะอุทัสเจตสัตตังตัสสะเปตัสสะสุขายาหติยังชีวะมโนปะคารุติปุญญังธรรมะ ธรรมโมหะเวรคติธรรมะจาริงธรรมโมสุจิโนสุขามาวะหันติเอสายนิสังสุธรเมสุจิเนนะทุกขติงคัจติธรรมะจรีสัพเพสังขารานิจจติยะถาปัญญายาปสติอันธนิพินนติทุเขสัมโมโควิสุติยาสัพเพสังขาราทุกขติยะถาปัญญายาปสติอันธนิพินนติทุเขสัมโมโควิสุติยาสัพเพธรรมะอนัตติยะถาปัญญายาปสติอันธนิพินนติทุเขสัมโมโควิสุตติยา สิบหกบทสวดอัปันนะกกาชาโดอปันนักกาธานะเมเกธุติยังอหุตเกกาเอตาธัญญายะเมดาวิตังคณะเหยยะบานังกัางพระหงเวสารังยติปภานตานิวนานิจจอรามรุขาใจตายตายนิมนุสสามภยัตตาจิสตา เนตังโหรสารนังเขมาเนตังสารนโมตมังเนตังสารนมะคมาสัพัทธุขาปรมุญจติโยจัมพุธานจารมันจ่าสังคัญจาสารนังกโตจตาริอริยสัจจานิสมะปัญญญาปสติทุกขังทุกขสมุตปมาทางทุกขะสัจใจติกกามาอริยานจะอาระกิกังรุขูปมาสมาคามินังเนตังโหรสารนังเขมาเอตังสารนโมตมังเอตังสารนมะคมาสัพัทธุขาปรมุญจติ เจตวสวดพันธะเทกาตตาคาถาอิตต์ดังนั้นว่าคัมยะนัปฏิการเสียราคาตังบุคคลไม่ควรมำนึงถึงสิ่งที่ลงแล้วไม่ควรมุ่งหลักเส่งที่ยังไม่มาถึงญาถาตีตามปะหินตังอัปปานจะราคตัางสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นสิ่งนั้นไปรับไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยธรรมาตตาถาตถาวิปัสติอสังเฮระสังกุปันตางวิธานมนุภรุไหเยกบุคคลได้เห็นแจ้งธรรมปัจจุบันธรรมปัจจุบันไม่เงียบไม่คลอนใจในั้้นได ผูคนนั้นพึงจเจริญธรรมนั้นเนื้อให้ปู้เพื่อนเธออันเชมว่ากิจจมาตามปังกุญญามาน้นนาทางสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แลใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งไดฮิโนสังคาราันเตน้ำมหาเีนในน้ำอจุนาเพราะว่าความผาดเพีย้ยนการัจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นเนี่ไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาเปียงอโหรตตามาตันท่ทต,ตังตังเวแพทยกรรัมตติสันตุอาจิคาเตมุมนิติ ผว้น,นี้ก็สงบย่องเรียบผู้คนผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียนไม่แก่ขันลักกลางวันแลกลาคืนนั้นแล้ว่าผู้มีลาติงหนึ่งจเจริญด้วยปะการาชนีดแล สิบแปดบวัสวดพินนะอปัจจะเวกขะคณะปะทะชาลารมโมมหิสารังอนันติตัวเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาติธย์ทำโมมหิพยาทิพย์อนันติตัวเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มาระณะทมโมมหิมารานางอนันติตัวเรามีความตามเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตามไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมา นาเปหินานาพววินาภโวเราจะละเว้นไปต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดอักจากของรักออนจากใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมสะโกมิหิกรรมะทายาโทกรรมะโยนิกรรมะปุทุกรรมะปฏิสรโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นเดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเที่พึ่งอาศัยอย่างกรรมังกฤตสามิสามิกาลยานางวาปปะกังวาตสาทายาโทภวิสสามิเราทํากรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นน้าญาติคือว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นสุดป้ายเอวังอามเหหิอเินถามปัจจ เวกากิตตะพังเราทั้งหลายคนพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทิน okay. ข้าวุสวเทวตาอุญโยชนะคาถาทุกขปัตตาเะนิทุกขาพยาปตตาเจนิพยาโสขปัตตาเจนิโสกหัวตุสัพเพปิปานิโนเอตามาตาจะอะเมหิสัพพตังปุญญสัพพังสพเทวานุโมทันตุสัพสัมปติสิทธิยาธนังทานตุสัทธายะสีรังรักขตุสัพดาภาวนาพิรตาหัตุขัชันตุเทวตาคตาสภพพุทธาภระปตาปเจกาณจายังพลังอาตานตานัณจติชนะรักขมาธรรมิสัพโซ ยี่สิบบุสวดเทวตาอุปัติธนคถาหาปนามยามปฏิธนคขาหายุพนามเสยาเทวตาสันติวิหาราวเสนีทุเปคาเดปุทิคาเดตหิงตหิงตาธรรมาทานินะอระวันตุปุชิตาโสถิงกรณะเททาวิหารามัญทเลรตระอาจามาชานวากาจัพิฆวโรสารามิกาทานะปฏิอุปสักกาคามาจาริษานิขมาจาริสราสัปปานะพูตาสุขิตาพระวันตุเตชราผู้ชายเยปิจาระ อาตสาปบาสังเสริฐชาตาอาตาบุปปาติกายนิยานุการธรรมะวรมัมปฏิจตเตสัพเพปิผุกขสาศักดกระุนตูสังขยังธาตุจิดังสตงังธรรมโมธรรมะทารานจัปปุขละสังโฆหองตูสมะควะอาตากิยะจัจิตาย,ยะจัจยามเหระขตุสาธรรมโมสัพเพปิธรรมะเจดีโนวุจิงสัมป,ปปุญนยมะธรรมีอริยปะเมติเต ยี่สิบเอ็ดบวชสวดสภาพปฏิทินะคาถาห้าธรรมยันปฏิทินะคาถาโยพานามาเสยุญญัสศิธานิกะตาสายนันยานิกะตาเิมีเตสัญจาภาคินโนหงตุวสตานันตาปะมาณกาเยปิยญาคุณวันตาจามิหามัตาปิตาถโยที่ธรรมจะเมจาปายาทิฏฐาวาอันเยมะชัตตเวเรโนสตตาติทัตติโลกะสามิเตภุมาจตุโยนิการปฏิจกจจังตุโวการาสัสารันตาพระวาพระเวยาทางเยปฏิทานมีอนุโมูทำตุเตสยังเยจิมังนัปปชาลันติเทวาเตสังนิเวทะยุ มญยาทีนันาปุญญานางอนุมูลทะนะเหตุตันาสเพัตาสราของตัวอาวาราสุขาชิวิโนเขมัปะทันจาปปลตูเตสัสสิสตังสุภาขอแต่ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจอมวินผู้มีส่วนแห่งบุญนี้ข้าพเจ้าได้ทำในแบบน,นี้และแห่งบุญทั้งหลายที่อื่น หลายอื่นนี้ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหลา่าใดเป็นที่รับผู้มีคุณมีมานาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นแต่สัตว์ท้งหลายอื่นนี้เป็นกลางและมีเวกรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสีมีขันห้าลายขัน 1, หนึ่งลายขันสีต้องเที่ยวอยู่ในพบน้อยและพบใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วของสัตว์เหล่านั้นจงเอางูมาธาทานเอ็นเหอข้อสัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพาจเจ้า,านี้ขอเทศบางหลายจึงแจ้งกับสัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนูโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสารทังปวงจงยัางมิเวียนอยู่บนสมเอเธอร์และจงถึงธาันเกษมเดืดของความหวังอันดีของสารเหล่านั้นจงสมเอเธอร์ ด้วยอนุภาพแห่งสะใจที่ฉันนั้นกวางกว่าความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายสุบทสวนมนุษยพระสูตรปัปปิสและปะคาราเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีเกิดจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้บรจอดทุกไปทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทูตเทวทพระราาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนุษย์ธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอมนวยให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งไผ่ทีไม่น่าโดนโมเรนิทิสมเด็จพระญานัสวรรัตนิเวศหาตลอดจนวััุมงงงคลลทท้้้หาายี่สรขึนทั้งที่ผ่่าาานมและะะทีจจสร้ง ในอนาคตขอจงเพียรด้วยอนุภาพแห่งพระปริตราคามงคลให้ภาคราษฎรต่างขอจงสำเร็จสักเสิญทุกการเทินสาธุ